จำบ้านหลังนี้ได้ไหมคะ มันสร้างตอนที่เราได้ live stream เริ่มจากศูนย์ในวันฮาโลวีน แต่วันนี้ที่เราอยากจะเข้ามาสร้างให้เสร็จ เราไม่ได้ feel นี้แล้วว่าคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะเก็บสิ่งที่จำเป็นนะคะ ดูภาพด้านในบ้านภาพนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราทำได้ดีกว่านี้คุณผู้ชม เราก็เลยจะทำการทุบบ้านค่ะ นี่คือสิ่งที่คนดูไลฟ์ไม่เคยเห็นในคอนเทนต์ช่องเลยทำไมวิดีโอการสร้างบ้านในคอนเทนต์คุณมีถึงต่างจากไลฟ์นะครับ ก็เพราะเหตุนี้แหละทุบๆทำๆนี่แหละ ตอนไลฟ์นะก็มีคนบอกว่า อุ๊ย นี่บ้านเหรอ นึกว่าเป็ดยังไม่พอนะคุณผู้ชม ยังมีคนบอกว่านี่บ้านเหรอ นึกว่าหมีแพนด้าทำไมพวกเราถึงบูบี้บ้านที่mheemeesim สร้างอะคะไม่เป็นไรวันนี้เรามาสร้างใหม่ค่ะ แต่ทำไมเหมือนเดิม โครงเดิม นี่สินะ ที่เขาเรียกชื่อว่าmheemeesim แต่เราจะไม่เอา balcony ด้านนอกแล้วไงเราก็สร้างไปเรื่อยเปื่อยนะคะคุณผู้ชมอย่าถือสาเลยแค่อยากจะสร้างบ้านฮาโลวีนให้มันเข้ากับ live stream นี้ก็เท่านั้นสร้าง porch สร้างหลังคาคลุม porch คิดว่าก๊อปปี้แล้วก็เอามาวางไว้ข้างหลังแบบนี้เลยทำให้ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันไปเลย ส่วนบริเวณนี้ก็จะมีชั้น3โอ้ทำเป็นห้องใต้หลังคาดีไหมเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่บริเวณนี้นะเขาจะสร้างห้องขึ้นมานะแต่มันจะเป็นโซนหลังคานะเพราะฉะนั้นอาจจะมีห้องใต้หลังคาก็ได้นะด้านบนตรงนี้เราจะเอาแพลตฟอร์มมาตีนะคะเราก็จะยืดขึ้นมานี่บ้านmheemeesim ที่เขามีลูกกับ Grim มันก็ต้องออกมาหรูหราแบบนี้นะคะ ด้านบนเราจะวาดรั้วได้ปะนี่ไงเราอะคราวที่แล้วทำไมเราวาดไม่ได้วะคุณผู้ชมเพราะว่าเราทำอะไรผิดไปปะคราวที่แล้วเราอยากวาดรั้วอย่างนี้อยู่บนหลังคา แต่เขาก็ทำไม่ได้ต่อไปเราจะเอาหลังคาตัวนี้ half hip roof เอามาแปะไว้ปรับระดับนะคะ ให้มันเท่ากับโซนที่เราต้องการแบบนี้ดึงขึ้นมาแบบนี้ ถ้ามันเกินขึ้นมาก็ลดหล่อนลดหลั่นลดหลื่นลดหล่อนลงไปนิดนึงให้มันพอดีกัน ใส่หลังคาแปะลงไปแล้วไม่เห็นรั้วจริง ๆ ด้วยทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะแล้วถ้าเราเอาหลังคาออกรั้วยังอยู่ แต่ถ้าเราเอาหลังคาไปแปะปุ๊บรั้วหายปั๊บหรือว่าเราต้องหด eave ไม่ eave หดอยู่แล้ว หรือว่าเราต้องหดหลังคาไม่ทำไมล่ะ ไหนขอลองกลับด้านหลังคานะ แล้วเอามาแปะ <gasps> แปะหลังคาตรงไหนรั้วหายตรงนั้นหายก็หายไป เอาอันนี้มาเรียงเองก็ได้ F5 ก็ไม่กดนะคะ นี่วางต่อๆกันไปเงินหมดก็ปั๊มเงินเอาการหายใจเรียงจนเสร็จความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นเสมอ เกมเนี้ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย แพ็คใหม่ออกมาบั๊กใหม่ก็มา ต้องให้บ่นต้องให้โวยวายต้องให้วีนฉันเหนื่อยมากเลยนะพี่ พี่ไม่เหนื่อยบ้างหรอคะเวลามีคนบ่นพี่พี่ไม่เบื่อกันบ้างหรอคะฉันสร้างแบบฉันไม่อธิบายอะไรแล้วฉันบ่นอย่างเดียวแล้ว วิธีการทำหลังคาให้เท่ากันก็ง่ายมากเลยพอเราได้ piece แรกแล้วนะคะ เราก็ทำการก๊อปตัวเขาเองเนี่ยแล้วก็เอามาประกบไปแบบนี้ลากให้สุดแบบนี้สุดแบบสุดจริง ๆ เลยนะเขาก็จะสมานฉันท์กันเอง ฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาก็ Copy แล้วก็แปะลงไปแบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะ Copy นะคะเราก็เอามาแปะไว้ทางด้านล่างตรงนี้ด้วย เรามาเปลี่ยนห้องตรงนี้ให้เป็น half wall นะคะเราก็เล่นเป็นแพลตฟอร์มให้ขึ้นมาแบบนี้ Copy แล้วก็เอามาวางไว้ด้านนี้เลย เอ้าด้านไหน <laughs> นี่เอามาวางไว้ตรงนี้ใช่มันจะได้เหมือนกันแปลว่าเราอาจจะต้องเรียงไอ้สิ่งเนี้ยคุณผู้ชมกันอีกยาวเหยียดเลยนะคะเพราะว่าเราต้องเอามาเรียงชั้นนี้ด้วยแต่เราจะเล่นลูกเล่นที่แตกต่างกันแล้วกันเนาะด้านบนเราใช้เป็นแหลมๆใช่ไหมด้านนี้เราก็อาจจะใช้เป็นกลมๆเรียงเสร็จแล้วก็จะได้อะไรหน้าตาแบบนี้เนาะแล้วเราก็อยากจะใส่ตัวตกแต่งหลังคาเนี่ยของแวมไพร์ดีไหมเนาะตอนที่เล่นน่ะตอนที่เล่นใน gameplay อ่ะมันก็ feel หนึ่งไงตอนนี้มันก็อีก feel หนึ่งว่าอยากแต่งบ้านแบบหรูๆแวมไพร์แวมไพร์สีดำๆทองๆบริเวณนี้เราตีเป็นรั้วดีกว่าทำเป็น balcony ด้านล่างตรงนี้ก็จะเล่นเป็นรั้วที่ดูหนาแน่นขึ้นมานิดหนึ่งยกบ้านให้สูงๆหน่อยนะคะบันไดขึ้นบ้านจะเล่นสีดำของ Get Together ตัวนี้และเอามาขึ้นด้านข้างๆบ้านแทนวอลเปเปอร์ด้านล่างจะใช้เป็นหินตัวนี้ของแวมไพร์สวยมากสีดำๆและเราก็จะใช้หินอีกนะคะแต่ว่าเป็นหินอีกตัวหนึ่งกับทางชั้น2อันนี้จากของ Realm of Magic ทีนี้เราจะเล่นเป็น wallpaper ใยแมงมุมอันนี้ไว้ตรงนี้เลยนะคะเราต้องบอกเลยว่าใจกล้าและ <laughs> คือบอกว่าอยากสร้างบ้านที่ใช้แพ็ค Spooky Stuff ก็เท่านั้นเอง หลังคาก็ใช้เป็น shingle ธรรมดาเนาะสิ่งนี้เขาเรียก shingle หรือเปล่าคะติด trim ทุกอย่างให้เป็นสีดำให้หมดเลย เอาเสาแวมไพร์มาค้ำยันตามจุดต่างๆแบบนี้ foundation ใช้เป็นหินสีดำของ Horse Ranch ประตูก็ดำทองของแวมไพร์ไปเลยนะคะ balcony ตรงนี้เราคิดว่าไม่ให้เดินออกมาดีกว่า เพราะว่าเราอยากจะตกแต่งไปด้วยหน้าต่าง 3 บานแบบนี้แล้วก็จะใส่หน้าต่างที่มีบานพับแบบนี้เข้าไปประมาณนี้เนาะตกแต่ง exterior และ landscape เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ภาคหลักๆที่เป็นพวกต้นไม้พุ่มไม้ต่างๆเนี่ยจาก Get Together Vampire แล้วก็ Realm of Magic ก็จะได้บ้านหน้าตาออกมากุ๊กกูแบบนี้เลยอยากจะทำให้ดูดำๆทองๆแบบว่าทองปะแลมปะแลมมาคุณผู้ชม ด้านหน้าบ้านนะคะเข้ามาก็จะเจอกับ bird bath เนอะเป็นที่อาบน้ำนกสีดำๆอันนี้ของ Get Together นะคะสวยมากๆเลย แล้วก็จะเดินเข้าบ้านได้2ทางแบบนี้ ด้านหลังบ้านก็จะมีที่ grill ออกมาโอ้ต้นไม้บังกันไปหมดเลยมีที่ grill อยู่หลังบ้านแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีขยะให้ทิ้ง แล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวเพื่ออยากจะทานข้าวด้านนอกบ้านกัน ตู้จดหมายเราคิดว่าจะใช้เป็นตู้จดหมายมีสีสันอันนี้ให้บ้านมาดูชุ่มชื่นหัวใจบ้างเนอะเพราะว่าบ้านเราดูหินหินแล้วก็มีต้นไม้แบบว่าหลอนๆนิดหน่อยไปเรา move เข้าไปทำด้านในบ้านกัน ในบ้านเนี่ยเราก็แบ่ง layout แบ่ง floor plans ต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับโถงทางเดินเป็น hallway ยาวๆเข้าไปเลย ฝั่งซ้ายมือจะเป็น living space ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็น dining kitchen แล้วก็จะมีห้องน้ำเล็กๆ อยู่ทางด้านหลังบ้าน พื้นที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้จากของแวมไพร์นะคะ เพราะว่าอยากใช้มากอยากเอามาปาดแบบนี้กับด้านเขานี่ให้มันเป็นพื้นแบบว่าสลับฝั่งกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วทำไมเราไม่กด shift เอานะปาดปาดกดหมุนพื้นแล้วก็กด shift โอ้โห แค่พื้นอะบ้านก็สวยแล้วค่ะ ความหินเครอะเนี่ยเราจะมาใช้หินสีดำอีกตัวหนึ่งนะคะของแวมไพร์แน่นอนว่าเราบันไดก็ต้องสีดำแวมไพร์ค่ะวอลเปเปอร์เนี่ยอยากจะใช้เป็นวอลเปเปอร์ไม้สีเข้มๆเราว่าตัวนี้ของ base game นะคะน่าจะเข้ากับบ้านเราหน้าบ้านก็จะมี coat rack 1อันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะติดเป็นเทอร์โมสแตทไว้ให้บริเวณนี้แล้วเราก็จะเอาเทียนตัวนี้มาติดไปตามบริเวณรูไม้แบบนี้นะคะพรมเข้าบ้านก็จะใช้พรมครึ่งวงกลมสีดำธรรมดาแปะไปเอาโต๊ะ end table มาวางไว้ตรงนี้1อันแล้วก็เอาโคมไฟ giraffe นะคะนี้มาวางไว้แบบนี้เลยค่ะฝั่งนี้เราจะเลือก hutch ของ Realm of Magic มาแปะไว้บริเวณนี้เติมต้นไม้ไปที่หัวมุมบริเวณนี้ตกแต่งโถงทางเดินเสร็จนะคะก็จะออกมาภาพแบบนี้เลยมีที่นั่งด้านหลังบ้านมีรูปภาพแปะผนังมีผ้าม่านมุมนี้ก็เอาต้นไม้มาเติมนะคะเปลี่ยนไฟทุกอย่างเป็น chandelier เทียนห้องต่อไปที่เราจะไปทำนะคะเราจะเลือกทำ living space ก่อนห้องนี้เราจะใช้ wallpaper สีดำของแวมไพร์แบบนี้เลยนะคะเข้มๆไปเลยเตาเผาก็จากของแวมไพร์เช่นกันค่ะมันหรูมากโซฟาจากของ Growing Together นะคะเดี๋ยวเราคิดว่าจะหาพรมมาใส่ไว้ก่อนเพราะว่าพรมเนี่ยแอบหายากนิดนึงอยากได้เก่าๆเกรอะๆแต่ก็แอบมีความทองทองหรูๆอ่ะเรื่องเยอะอีกอ่ะนี่ Growing Together ไว้ได้เลยนะดูเก้าอี้ข้างๆจะใช้จากของ Modern Lux Kit ค่ะหูมันเข้ากันอย่างเหลือเชื่อแล้วก็จะต้องมีเก้าอี้เยอะมากๆเพราะว่าบ้านเนี้ยผีเยอะอุ้ยพูดถึงผีลืมใส่ผีไว้หน้าบ้านเลยค่ะก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะมันขาดอะไรไปนะขาดสุสานหน้าบ้านนี่เองโถโถโถ ลืมไปได้ยังไงนะเนี่ยมีดอกกุหลาบนะคะไว้ที่ด้านหน้าไว้อาลัยแก่ผู้จากไปแล้วแล้วก็มีเทียนจุดด้วยนะคะเวลากลางคืนจะได้จุดเรียกมาแต่จะมีคนหนึ่งที่เขาพิเศษใส่ไข่นิดนึงคนนี้นะคะเราจะให้เป็น2เทียนอันนี้เลยเพราะว่ากว่าจะตุยคือยากเย็นมากมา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 ตัดภาพกลับมาที่ห้องรับแขกกันต่อสีทองที่เราจะเล่นต่อไปนะคะเราจะเอาตัวนี้ของ Growing Together ค่ะคุณผู้ชมเอามาเล่นไว้ข้างๆแบบนี้โต๊ะตรงกลางก็จะใช้จากของ Growing Together เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันน่ารักดอกไม้บนโต๊ะก็เช่นกันมันดูเข้ากันไปหมดเลยอะโคมไฟก็จะต้องใช้ของ Growing Together ค่ะสุดยอดรูปถ่ายสวยๆสักนิดนึงผ้าม่านห้องรับแขกจะใช้สีดำทองตัวนี้ของ Modern Lux Kit นะคะตกแต่งห้องรับแขกเสร็จนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะแต่งของบนเตาผิงแบบยุบๆเลยนะมีการเอารูปภาพเนี่ยมาติดไว้ด้านหลังโซฟาแล้วก็ติดเทียนไว้บริเวณต่างๆใส่ต้นไม้ไปเป็นหย่อมๆนิดหน่อยแค่นี้ห้องรับแขกเราก็ว่าพอละค่ะต่อไปเราจะมาทำที่โซน dining space นะคะหรือว่าห้องกินข้าวโต๊ะที่จะใช้จากของ base game ธรรมดาธรรมดาตัวนี้เก้าอี้มันจะเป็นอะไรไปได้นอกจาก Modern Lux Kit โอ้โห Modern Lux Kit เหมาะกับบ้านแนวนี้ด้วยเหรอเนี่ยพรมที่เราจะใช้นะคะเราจะใช้จากของ Get Famous บนโต๊ะเนี่ยไม่อยากจะแต่งอะไรเยอะเลยนะคะเราว่าเอาต้นไม้ของ Horse Ranch มาวางลงไปก็พอแล้วเราจะเพิ่มความเขียวขจีไว้ที่มุมห้องฝั่งนี้นะด้วยต้นไม้แบบว่าอุยอุยอันนี้เลยมุมห้องอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะใส่เป็นกรงที่มีเทียนอยู่ด้านในแบบนี้นะคะติดเทียนแปะรูปภาพเราก็เปลี่ยนไฟให้เป็นไฟหอยเม่นแบบนี้เราว่าพอเลยค่ะจบกับห้อง dining space ต่อไปเราจะมาทำโซนที่เราชื่นชอบและนั่นก็คือ kitchen ครัวเราว่าจะใช้จากของ Realm of Magic สีดำๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนเคาน์เตอร์ที่ใช้เราจะใช้จากของ Home Chef Hustle ค่ะ เพราะว่าเราเห่อค่ะ น่าจะนั่งบาร์ได้ด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป แล้วบาร์ของ Home Chef Hustle อะถ้าเรามี piece ปิดตรงเนี้ยเขามีเป็นเหมือนแบบว่า fountain ที่ปิดลงไปด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ ที่มันมีขอบอะเราไม่แน่ใจว่าต้องเรียกคำว่าอะไรอะเด็กถาปัดเด็กเขาต้องเรียกว่าอะไรนะ เด็ก interior ช่วยหน่อยดิ มันเรียกว่า fountain ปะไอ้ขอบขอบที่มันไหลลงมาอย่างเงี้ยเป็นตัวเดียวกับ top อะไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรนะ ตู้เย็นเราจะเอามาใส่ฝั่งนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เล่นสีนี้กับ Home Chef Hustle เลย <laughs> ตอนนี้ก็คือเล่นเกือบครบทุกสีแล้วเพราะว่าบ้านทุกหลังขาดเขาไม่ได้จริงๆ สิ่งต่อไปที่เราไม่อยากทำเลย แต่ก็อาจจะต้องจำใจทำอ่ะคุณผู้ชมก็คือว่าเราอ่ะอยากจะเรียง upper cabinet นะคะ แต่ถ้าเราเรียงปุ๊บมันจะปิดหน้าต่างไปเลย ไปโดยปริยายเลยทำอะไรไม่ได้เลย แต่คิดว่าอาจจะต้องทำสิ่งนี้นะ เพราะว่าอยากได้ upper cabinet ด้านบนสุบๆแบบนี้ ทีนี้เตาทำกับข้าวเราก็อยากจะใช้ของ Home Chef Hustle นะคะ แปลว่าอาจจะต้องเอาเขามาลงไว้บริเวณนี้น่าจะเข้ากัน ในส่วนของ hood ดูดควันเนี่ยอยากจะให้มันมีความทองเข้ามาแล้วเราจะฝังเข้าไปใต้ upper cabinet แบบนี้เลยนะ ต่อไปเราจะเอาม่านนะคะ มาซ่อนไว้บริเวณนี้กด Ctrl 9 ขึ้นไป 2 ครั้ง แล้วก็ต้องกด Tab เพื่อที่ว่าจะเช็คว่ามันลอยหรือเปล่า ถ้าอย่างนี้กำลังดีพอดีเลยดูด้านในบ้านเหมือนไม่ได้ทับหน้าต่างอยู่ ต่อไปซิงค์ล้างจานเราก็จะเอาสีทอง มีไหมอันนี้มันเหลืองปะต้องทองทองหน่อย โอ้ทองอันนี้สวยมาก เครื่องปรุง หนังสือทำกับข้าว เตาตวงของ มีดต้องมีชั้นลอยตรงนี้ก็ต้องมา ของตกแต่งที่เตรียมอาหาร เตาพิซซ่า เครื่องล้างจานเราจะแอบไว้ตรงไหนได้บ้างไหมนะ นี่ตรงนี้ค่ะ เอาจานมาสักหนึ่งอันหยิบออกมาก่อนนะคะ คุณผู้ชม พอเราหยิบทุกอย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็จะมาจัด shelf ตรงนี้กัน ที่เราต้องเอาของมาไว้บนเคาน์เตอร์ก่อน เพราะว่าเราต้องการความสูงของเขานะคะ หลังจากนั้นเราหยิบของออกมากด Alt หรือว่า Alternate Alt บนคีย์บอร์ด แล้วเราก็ค่อยๆมาเรียงของด้านนอกแบบนี้ เคาน์เตอร์แรกเสร็จแล้ว เคาน์เตอร์ต่อไปอยากเรียงให้เป็นยังไงก็ค่อยๆจับวางได้เลยค่ะ หรือถ้าใครยังงงอยู่เรามี Tips and Trick นะคะ เป็น playlist ที่เราสร้างขึ้นมา มันเป็น playlist นะ ต้องกดเข้าไปที่หน้าช่องของเราก่อน แล้วก็เลือกไปที่ playlist นะคะ ชื่อว่า Tips and Trick เขาจะเป็น playlist ที่mheemeesim เนี่ยสร้างขึ้นมาไว้นะคะสำหรับคนที่ยังงงๆว่าเอ้ยสร้างบ้านยังไง มี trick อะไรตรงไหนคุณมีได้ใช้อะไรบ้าง เรียกว่าเป็นเอาสิ่งที่เราได้เล่นในเกมนี้จริงๆอะมาแบ่งปันกันดีกว่า เราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะ เราก็แค่บอกในสิ่งที่เรารู้เท่านั้นเลย ถ้าดูแล้วสร้างบ้านได้สนุกขึ้นmheemeesim ก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ที่ทำให้คุณผู้ชมเล่นเกมได้สนุกมีความสุขพอแล้ว ตกแต่งห้องครัวเสร็จก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เอาของตกแต่งมายัดยัดไว้ให้มันดูเต็มๆไปก็เท่านั้นเนาะก็จะออกมาประมาณนี้เลยโอ้โห happy มากดีใจที่ได้มาสร้างใหม่นะพูดตรงๆ พรมในห้องรับประทานอาหารเราขอเปลี่ยนสีอีกนิดนึงนะคะ เป็นสีแบบว่าอ่อนๆแบบนี้เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูดำเกินไปเนาะทีนี้ชั้น 2 เนี่ยเราไปแอบแต่งมานะคะโซน landing area ก็จะเป็นประมาณนี้ มีโต๊ะวางของเล็กๆน้อยๆเนอะแล้วก็มีพูฟยัดไว้ด้านในโต๊ะสูงตรงนี้นะคะมีต้นไม้มีที่นั่ง ottoman หน้าห้องน้ำที่วางหนังสือแล้วก็มีไฟเนี่ยติดตามจุดต่างๆก่อนออกไปทางประตูด้านหลังบ้าน balcony ชั้น2จะมีที่ชงน้ำหวานอยู่บริเวณนี้นะคะและมีประตูลับที่จะเข้าไปขึ้นไปสู่ห้องใต้หลังคาทางด้านหลังอาคารเนี่ย balcony ชั้น2ก็จะเป็นโซนที่ให้นั่งเล่นเชสดูดาวหรือว่าจะนั่งผ่อนคลายสบายอารมณ์ก็ได้ห้องที่เราจะไปสร้างต่อไปนะคะเราจะทำ Master Bedroom ก่อน Wallpaper ด้านใน Master Bedroom เราจะใช้เป็นสีดำทองตัวนี้นะคะของ Modern Lux Kit พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะทะลุเข้าไปสู่ Master Bathroom เลยใช่ไหมคะแต่ทีนี้ตรงบริเวณนี้เราจะเอาตู้เสื้อผ้านะคะมาแปะไว้แบบนี้เลยหยิบของออกมาเยอะๆเน้นสีดำๆทองๆนะคะเอามาตกแต่งด้านบนตู้เสื้อผ้าแล้วก็ถอยหลังตู้นี้กลับไปไว้ที่เดิมเนาะของตกแต่งยุบยับก็จะอยู่บนนี้แบบนี้แพ็คนี้เขาก็มากับกระจกสวยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกกระจกไว้บริเวณนี้ส่องก่อนที่จะออกไปจากบ้านไม่ใช่ออกไปจากบ้านสิออกไปจากห้องนอนนี่ทางด้านนี้ก็ใส่ต้นไม้ไว้เตียงนอนก็จากของ Modern Lux Kit เหมือนกันเลยนะคะโต๊ะหัวเตียงก็เช่นกันมันแพ็คเดียวกันอะพรมก็ด้วยนะคะใช่มันแพ็คเดียวกันมันก็เลยสวยไฟหัวเตียงก็ด้วยค่ะเราจะเอาตู้หนังสือนะคะมาวางไว้บริเวณด้านหน้าห้องแบบนี้ในห้องคุณแม่เนี่ยเราอยากจะใส่เตาผิงเบาๆไปให้อีกอันนึงบริเวณนี้ด้านบนเตาผิงก็จะเป็นทีวีที่อยู่ในกรอบรูปอุ้ยสวยหาต้นไม้ที่มีอะไหล่ขาทองๆนะคะเอามาวางไว้แบบนี้โซฟาที่เข้าเซตกันสักตัวมีโต๊ะบริเวณนี้สักหนึ่งอันตกแต่งบนโต๊ะด้วยของจากบุ๊กนุกคิดแบบนี้เลยนะคะข้างๆเตาผิงก็ใส่โคมไฟโค้งๆแบบนี้ของบุ๊กนุกคิดเหมือนกันวางของบนเตาผิงเล็กน้อยนะคะเราก็ใส่ต้นไม้ไว้ที่มุมห้องมีเสื่อโยคะสักอันหนึ่งเนาะเป็น master bedroom ให้ mheemeesim เขาได้มาใช้ชีวิตสบายๆในห้องนี้ใช่บ้านหลังนี้เป็นของ mheemeesim นะที่มีลูกกับ Grim ลืมไปกันหรือยังคะเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่าเพราะว่าห้องน้ำห้องนี้จะเป็น prototype ให้กับห้องน้ำทุกห้องเลยพื้นเราจะใช้จากของ Modern Lux Kit นะคะ wallpaper ในห้องน้ำเนี่ยจะใช้จากของ High School Years อันนี้ที่ล้างหน้าเราจะใช้เป็นโถอันนี้นะคะของ Realm of Magic เนาะเป็นหงส์สีทองกระจกจะใช้ของ Growing Together สีดำตัวนี้นะคะแปะลงไปแบบนี้เลยที่แช่น้ำเราจะใช้อันนี้จากของ Cats and Dog นะคะเอามาเอียงๆไว้บริเวณนี้ตู้อาบน้ำเราจะใช้ของ Get Famous ตัวนี้เนาะแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมผ้าม่านเนี่ยอาจจะต้องลบออกไปเนาะไม่งั้นเราจะใส่อะไรลำบากมากเลยงั้นเราขอเปลี่ยนมาใช้อ่างอาบน้ำตัวอื่นก็แล้วกันน่าจะเข้ากับไวท์มากกว่าอย่างเช่นหินอ่อนแล้วก็เป็นรูปหงส์อันนี้นะคะส้วมเราก็จะต้องเป็นหงส์ทองคำอันนี้เลยค่ะตู้เก็บของในห้องน้ำจะใช้จากของ High School Years นะคะที่มีความเป็นดำแล้วก็ฉลุฉลุแบบนี้เขาเรียกฉลุหรือเปล่านะคะของมาวางแล้วก็ยัดไปในตู้หน้าตาแบบนี้นะคะไฟในห้องน้ำจะใช้จากของ Cats and Dog ตัวนี้ตุ้มเดียวเอาอยู่ผ้าม่านด้านในห้องน้ำเราเลยคิดว่าจะอยากใช้ของ Paranormal แทนนะคะเพราะว่ามันมีบีดที่ห้อยลงมาแบบนี้แล้วมันดูน่ารักดียังไม่พอนะคะเราจะเติมเชลฟ์สีทองทองใสๆไปด้านนี้ด้วยเครื่องประทินโฉมต้องมาเกลือขัดผิวต้องมีฝั่งนี้เราก็หารูปสวยๆนะคะมาย่อแล้วก็แปะไปเพียงเท่านี้เราว่าห้องน้ำของเราก็น่าจะเป็นอันเสร็จแล้วนะ ยังไม่เสร็จสิถ้าเรายังไม่ใส่พรมที่เราจะใช้ในห้องน้ำเนี่ยจะใช้เป็นพรมสีดำนะคะขยายขึ้นมาตัวนี้ของ Snowy Escape แปะลงไปตรงกลางแบบนี้เลยนุ่มๆ Copy ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะมีการเปลี่ยนตัวตกแต่งนิดหน่อยนะก็จะออกมาแบบนี้เลยกับส่วนของที่จะเป็น Share Bathroom ห้องต่อไปที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นห้องของลูกแฝดของคุณ mheemeesim เขาแต่พวกเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยเนาะเราก็คิดว่าจะใช้ผนัง wallpaper วิญญาณหลอนอันนี้ให้เขาละกันเตียงนอนที่เราจะให้เขานะคะเป็นลูกชายทั้งคู่เนาะเราจะให้เป็น bunk bed ที่ของ Dream Home Decorator มีอมๆสีน้ำเงินนิดหน่อยเตียงด้านล่างเนี่ยเราจะเอาเตียงของ High School Years นะคะมาเป็นลูกเล่นนี่เพิ่มความ glam มีโต๊ะหัวเตียงสีทองๆให้เด็กๆเข้ามาก็จะเจอกับโต๊ะเล่นคอมพิวเตอร์ให้ลูกของเรานะคะเผื่อลูกเราเขาอยากจะเป็นสตรีมเมอร์พรมใต้เตียงจะใช้จากของ Get Famous อันนี้นะคะแล้วก็ย่อส่วนเขาแบบนี้วางให้ดูสเปะสปะไปตกแต่งห้องเด็กๆเสร็จนะคะแบบยุบยับยุบยับเลยนะเอานม Grim เผื่อเขาคิดถึงพ่อเขาค่ะก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้มีกล่องของเล่นให้เด็กๆเนาะมีโซนนั่งเล่นคอมพิวเตอร์มีชั้นหนังสือแล้วก็จะมีของยุบยับเต็มไปหมดเลยห้องเด็กเราว่าหยุดไว้ที่ตรงนี้ดีกว่าเหลือที่สุดท้ายแล้วค่ะนั่นก็คือห้องใต้หลังคาเราจะใช้วอลเปเปอร์หยากไย่แยงแมงมุมอันนี้ของ Spooky Stuff Pack และพื้นเนี่ยเราก็จะใช้ของ Spooky Stuff Pack นะคะสีดำไปเลยเราจะมีโคมไฟกุ๊กกูอยู่บริเวณมุมห้องตรงนี้ตัวเล็กตัวตัวใหญ่ตัวมีตุ๊กตาแพนด้าอยู่บริเวณนี้ผ้าม่านที่จะใช้เราก็จะใช้ของ Spooky Stuff Pack เช่นกันค่ะอย่างที่บอกไปว่าอยากจะหยิบของแพ็คนี้มาเล่นมากๆเลยเพราะถ้าไม่ได้เล่นนะก็คงไม่ได้สร้างอะไรจากแพ็คนี้อีกเลยเขามีหยากไย่ที่เป็น 2D แบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมหยากไย่ที่ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เพราะว่ามันไม่เนียนจริงมันเหมือนขนขาในเกมเลยคุณผู้ชมดูดิมันไม่เนียนจริงๆนะต่อไปอีกแพ็คหนึ่งที่เราอยากจะเอามายัดไว้ในห้องห้องนี้นะคะก็คือ Paranormal Stuff Pack เราจะเอาโต๊ะหมู่บูชาอันนี้ค่ะมาไว้กลางห้องแบบนี้เลยตกแต่งชั้นนี้พอสังเขปนะคะเพราะว่ามันเป็นห้องเก็บของใช่ไหมแล้วก็เงินเราเหลือ22เหรียญพอดีเลยอ่ะนี่คือเงินที่เราหาได้จากการ rag to riches นะคะด้านบนตรงนี้ก็จะมีโซนที่ไว้เข้าทรงเผื่อมีมีเขาอยากจะมีอาชีพเสริมไอเราละมันก็พูดเผื่อไว้ก่อนไม่ได้จะมาเล่นอะไรนะคะก็แค่แต่งบ้านตามเงินที่ได้มาเท่านั้นเองเราพาซิมมา test บ้านกันดีกว่าค่ะแล้วก็เป็นการแถมท้ายคลิปนะคะเพราะว่าฝาแฝดเจ้ามรณาริปเปอร์กับมวยมอดริปเปอร์เนี่ยเขาเป็นฝาแฝดพี่น้องกันใช่ไหมมีมีแต่ว่าน้องยังอยู่ในวัย infant อยู่แปลว่าเราควรจะต้องมาทำเค้กให้น้องแล้วมาทำกับข้าวก่อนเร็วเอามาทำเคาน์เตอร์ด้านนี้อีกฉันก็หาที่ถ่ายแกตั้งนานทำเค้กให้เสร็จก่อนไม่ต้องไปหาลูกนะช่างลูกเขาลูกเขาจะสั่งอะไรเราไม่ต้องสนใจทำเค้กเสร็จแล้วจะเอาเค้กไปวางที่ไหนคะคุณมีมีเราเอาเค้กมาวางไว้กลางโต๊ะนะคะปัก birthday candles มีมีไม่มีเงิน <laughs> มีมีไม่มีเงินปักเค้กอะโอเคเราจะให้เงินมีมีสัก100เหรียญนะคะอ่ะมีมีแกปักเทียนไปปักเทียนเรียบร้อยแล้วเราจะช่วยเด็กๆให้เติบโตมามรณาก่อนเลยลูกหนูออกก่อนใช่ไหมเราจำเพศผิดหรือเปล่านะเอ๊ะหรือเราจำลูกเราผิดนะว่าใครเกิดก่อนเกิดหลังมรณาก็คือโฮ้ยคุณผู้ชมมีมีกับ Grim ได้ลูกออกมาสวยขนาดนี้เลยเหรอคะในขอดู trait น้องหน่อยอ้าวเขาก็ไม่มี trait เป็นลูกครึ่งกับ Grim นะในส่วนอีกคนนึงก็ไม่มี หรือว่าเราทำเด็กวิทยาศาสตร์ ไม่สิเด็กวิทยาศาสตร์ก็ต้องมีสิ เพราะว่าพ่อแม่ของเขาคือ Grim Reaper กับ mheemeesim เลยนะทำไมเขาถึงไม่ได้ trait พิเศษนี้ล่ะ เอ๊ะเราไม่มั่นใจเลยนะ เราจะไม่หยุดจงเป็นวัย young adult เดี๋ยวนี้ คุณผู้ชมค่ะ ลูกเราทั้งสองคนโตเป็นวัย young adult นะคะ แต่ว่าไม่มีใครได้เป็น trait พิเศษที่เป็นลูกครึ่งกับ Grim Reaper เลย เพราะอะไรก็ไม่รู้อะทั้งที่แผนผังแผนภูมิของเราเนี่ยเด็กๆเขาเป็นลูกของ Grim Reaper นะ จริง ๆ มันจะต้องมี trait พิเศษที่ติดมาด้วยนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไว้ไลฟ์หน้าเราลองใหม่อ่ะmheemeesim มา play test บ้านเด็กๆ ช่วยกัน play test นะลูก มรณา หนูช่วยมาจุดฟืนจุดไฟหน่อยลูก ส่วนคนนี้มอดมวยมวยมอด มานั่งตรงนี้แล้วเปิดทีวีดูได้ไหมมีเข้าห้องน้ำได้เยี่ยมยอดค่ะ โอเค ห้องนี้ผ่านไปได้ด้วยดี เออ เราส้วมฉันก็พังหมดเลย ฉันยังไม่ได้อัพบ้าน บ้านฉันก็เฮี้ยนของเงินอีกสัก50,000นะคะ เราจะทำการไม่ใช่ repair สิคะ replace ไปเลยค่ะ คิดว่าคุณผีเขาน่าจะมาทำนะ ลูกอยากช่วยแม่ถูบ้านหน่อยไหมก่อนแม่อัพขึ้นแกวเนี่ยมิมิชิมา test ห้องตัวเองก่อนเลย โอเค ตรงนั้นนอนได้ตรงนี้นั่งได้ จุดเตาผิงเตาเผาได้นะคะอา channel เซิร์ฟบนเตียงได้ส่องกระจกได้ทีนี้เราจะเปิดวิทยุตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวให้ชีลองเต้นดูเต้นได้ไหมจ๊ะ เต้นได้นะคะ แน่นอน ต่อไปเราจะให้มาอาบน้ำห้องน้ำมันเป็นแบบว่าอะไรที่รู้ว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นเราขอข้ามไปนะคะ ไม่ test นะคะ ลองดูซิว่าเล่นโต๊ะ chess table หลังบ้านตรงนี้ได้ไหมโอเคเล่นได้แล้วอันเนี้ยจะส่องได้หรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ในร่มหรือเปล่าอ๋อไม่อยู่ในร่ม ถ้าไม่อยู่ในร่มแปลว่าเราส่องได้ส่องเสร็จแล้วใครเนี่ยมรณาหนูมาตรงนี้เหรอลูกหนูมาลอง relax ตรงนี้ซิว่าใช้ได้ไหมแล้วก็ขึ้นไปเตียงข้างบนด้วยใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้นะคะ คอมพิวเตอร์ใช้ได้ Try on outfit สิลูกว่าจะเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้ไหมก็เปลี่ยนได้ ในส่วนของmheemeesim เรามา practice making drink สิว่าบาร์ตรงเนี้ยจะใช้การได้ไหม โอเค ใช้การได้หายห่วงนะคะ ด้านบนสุดของบ้านเรามาดูกันว่าเราจะเข้าพิธีเข้าทรงได้หรือเปล่ามีมีเดินขึ้นมาได้ โอเค นั่งตรงนี้ได้ เรียบร้อยค่ะ บ้านนี้ play test ทุกจุดและก็ใช้ได้ทุกจุดจริง ๆ และนี่ก็คือบ้านนะคะ ที่ไม่เหมือนใน live stream อะไรใด ๆ เลยนะคะ ที่เราเอามาสร้างใหม่ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้มีห้องใต้หลังคา แล้วก็ชั้น 2 ก็จะแบบนี้เลยเนาะชั้นล่างสุดก็แบบที่เห็นกันไปตอนต้นคลิปเลย สนุกมากๆในการไลฟ์ทุกครั้งก็สนุกมากๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาจอยกันในเวลาไลฟ์นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่พลาดไลฟ์ไปถ้าว่างก็แวะมาหากันได้นะคะ ยินดีต้อนรับเสมอสำหรับบ้านหลังนี้และmheemeesim ในวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย